ไปกันเลยค่ะ เออความรู้สึกที่จมลงไปทันทีมันน่ากลัวมากเลยอะค่ะ
<laughs> มันน่ากลัวครับผมเห็นด้วย
ใช่ เราจะขับต่อไปเหรอคะ แน่ใจนะ
ไปต่อครับ
ตรวจพบระดับน้ำสูง
โอ้ ดูสิ หน้าต่างปิดแล้ว
สลับไปโหมดลอยตัวฉุกเฉิน
หลังคาเปิดออก
ครับใช่แล้วดูที่แผงควบคุมสิครับ
อืม
แจ้งว่ารถอยู่ในโหมดลอยตัวฉุกเฉิน
อะฮะ
เราจมลงไปกว่าหนึ่งเมตรแล้ว
อะฮะ
เมื่อรถอยู่ในโหมดลอยตัวฉุกเฉินหน้าต่างจะปิดอัตโนมัติครับและหลังคาจะเปิดออก
อ๋อ
เราออกแบบเพื่อเป็นทางหนีฉุกเฉินในสภาพปกติถ้ารถตกน้ำในระดับความลึกแบบนี้จะลอยอยู่ได้ไม่เกินห้านาทีก็จมลง
อือฮึ
แต่รถคันนี้มีการออกแบบพิเศษเพื่อกันน้ำเข้าจึงสามารถลอยได้ถึงสามสิบนาที
อือฮึ อืม เรามีเวลา สามสิบ นาทีในการหนีสินะคะ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ยังไม่มีน้ำเข้ามาในรถเลย น่าทึ่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูระดับน้ำที่ด้านนอกกันค่ะ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่สูงประมาณเท่านี้ ฉันสงสัยว่าหลังจาก สามสิบ นาทีระดับน้ำจะอยู่ที่เดิมไหมอะคะ มีทางเดียวที่จะรู้ได้ค่ะ เริ่มจับเวลา